Good evening ครับพี่น้องชาวไทย วันนี้ผมได้ไปเจอ ผู้หญิงคนหนึ่งนะ เก่งนะครับ หน้าตาดี ถ้าดูจากภายนอกแล้วก็คือว่า โอ้โห ผู้หญิงคนนี้ครบทุกอย่าง แต่เขาก็มานั่งคุยกับผมนะจริงเขามานั่งสัมภาษณ์ผมนะ แต่คุยไปคุยมาผมกลายเป็นคนสัมภาษณ์เขาครับ คือผมก็คุยกับเขานะเขาบอกเขาเครียดนะ เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องชีวิต ยังโสดอยู่ เครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ โดยที่เขาบอกว่าเขาหาความสุขได้ยากมาก ไม่ชอบงานที่ทำ ไม่อย่างงู้นอย่างนี้ ผมก็เลยบอกเขาไปอย่างเดียวนะ ทำไมคุณถึงมีความทุกข์ในใจเยอะจังเลย เขาก็อธิบายให้ฟังนะ ส่วนมากเนี่ย ที่เขาอธิบายให้ฟังเนี่ย มันเป็นสิ่งอดีตทั้งนั้นเลย ที่สร้างให้เขามีความทุกข์วันนี้ ผมก็ถามเขาว่า เอ้า แล้ววันนี้คุณไม่มีดีตรงไหนอะ งานก็มีทำนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูดีไปหมด เขาก็มาบ่นเรื่องอดีตให้ฟังเยอะมาก เรื่องพ่อแม่ เรื่องแฟน เรื่องการหย่า เรื่องนู้นเรื่องนี้ ผมก็พูดคำเดียว ทำไมคุณยังถึงเก็บความทุกข์พวกนี้เอาไว้อะ แล้วผมก็พูดกับเขาคำเดียวเลยว่า คุณรู้ไหมนะ ว่าความสุขเนี่ยมันคืออะไร happiness คืออะไรนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะอธิบายว่าความสุขคืออะไร ผมจะอธิบายว่าสิ่งที่เขามีความทุกข์ที่สุดเนี่ย ก็คือเขาเป็นห่วงว่าคนภายนอก พ่อแม่ครอบครัวพี่น้อง เพื่อนทำงาน คิดกับตัวเขายังไง ก็บอกเขาเป็นผู้หญิงที่คนมองว่าเก่งเกินไปนะ เลยหาแฟนไม่ได้นะ ที่ทำงานก็ไม่ชอบเขา เพราะเขาเป็นคนที่พูดอะไรตรงนะ ก็อธิบาย อธิบาย อธิบาย ก็พูดคำเดียว ตกลงคุณมีความทุกข์เนี่ย เพราะภายนอกหมดเลยใช่ไหม ผมจะสอนให้ฟังนะครับ เรื่องความสุขเนี่ย เพราะคนส่วนมากจะถามผมว่า ทำไมคุณทอมดูไม่ค่อยมีทุกข์อะไรเลย การเมืองจะเป็นยังไง คนจะด่าคุณทอมยังไง นะ เอาก่อนนี้นะ เขามาเล่าให้ผมฟังว่าก่อนที่เขามาเจอผมเนี่ย เขาได้ไปเช็คกับคนนู้นคนนี้นะ เขาก็บอกว่า หลายคนบอกคุณทอมเป็นคนเลว คบไม่ได้ ขี้โกงคน เต็มไปหมด ผมว่าละเออ ก็ดีนะ ว่ามีคนที่ไม่รู้จักผมเลยเนี่ย พูดสิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับผม ผมบอกแล้วคุณได้ไปเจอคนที่พูดดีกับผมไหม เขาบอกเขาแปลกใจ ดูใน Facebook ผมนะ ดูในการที่ผมไปงาน แล้วก็มีแต่คนดีๆ ที่คบผม คนรวยเป็นหมื่นล้านนะ ผม เขาถามแล้วแล้วทำไมคุณทอมไม่ เครียดที่มีคนด่าเยอะ ก็ตอบคำเดียว เพราะผมไม่ให้ความสนใจกับคนที่ติหรือต่อว่าผมเลย ผมไม่ให้ความสนใจ กับสิ่งแวดล้อมเลย นะผมพูดคำนี้นะครับและอยากฝากให้พี่น้องทุกคนนะ ผมบอกว่า ผมไม่มีความทุกข์ เพราะผมเป็นคนเดียว ที่รับผิดชอบ ในความสุขของผม เข้าใจตรงนี้ไหม ผมเป็นคนที่รับผิดชอบในความสุขของผม ไม่มีใคร ภายนอก ที่จะมาทำร้าย การตัดสินใจของผม ว่าผมจะมีความสุข นี่ก็อยากฝากให้ทุกท่านนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลายท่านก็ อาจจะมีชีวิตที่เครียดไม่มีความสุขคิดไม่ออกว่าเพราะอะไร ก็ง่ายมากเลยครับ เพราะเราไม่ยินดีหรือยอมที่จะรับผิดชอบ ความสุขของตัวเอง เราจะให้อดีตของเราเนี่ย มาเป็นบรรทัดฐานที่จะ ทำให้เรามีความทุกข์ ให้เป็นฐานของการที่เราคิดว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง ผมเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องอดีตเลย นะครับเพราะการย้อนกลับไปในเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำไม่ได้เด็ดขาด นะครับแล้วผมก็บอกเขาว่าทำไมคุณแทนที่จะมองว่าความ ล้มเหลว ในอดีตเนี่ย มันเป็นการผิดพลาดหรือมันเป็นการทุกข์ นะ ผมมองทุกอย่างที่ผมทำเนี่ย ผมรับผิดชอบกับการผิดพลาดของผมทุกอย่าง แต่สำหรับผมเองเนี่ยที่อยากฝากให้พี่น้องนะครับ ผมไม่เคยมองการกระทำเนี่ยเป็นการผิดพลาดเลย ผมมีความสุขเพราะผมใช้ทุกประสบการณ์เป็น บทเรียน บทเรียน นะครับอะไรที่ทำให้เราเจ็บ มันก็เป็นบทเรียน ว่าอย่าทำอย่างนั้นอีก อะไรที่มันทำให้เราล้มเหลว เราก็อย่าทำอีก คนเรามีความทุกข์เนี่ยเพราะเรามองอดีต เป็นการผิดพลาดเราไม่ได้มองอดีตเป็นบทเรียน เรื่องคนจะว่าผมต่อว่าเนี่ยผมพูดคำเดียวเลยกับเขา คนพวกที่ต่อว่าผมไม่รู้จักผมแล้วมาด่าผมเนี่ย นะหรือคุณก็อาจจะโดนอย่างนี้เพื่อนที่ทำงาน กระแสกระแส บ่นต่อว่าคนนู้นคนนี้พูดว่าคุณไม่ดี มันคือคำมันคือคำที่เขามีสิทธิ์ นะครับที่เขาจะพูดแต่ผมมองกลับตลอดนะ ว่าผมแปลกใจ เออนะ คนที่ไม่รู้จักเราเลย ฟังจากคนอื่น แล้วไม่พยายามทำความรู้จักเราด้วยนะ เขาแปลกนะเขาเสียเวลานะเวลาคนด่าเราเนี่ย แปลกดีไหมว่าเขาเสียเวลา ที่ต้องให้ความสนใจกับเรา เข้าใจตรงนี้ไหม มองกลับครับการที่คนเขาพูดเกี่ยวกับเราเนี่ยจะดีหรือไม่ดีอะไรก็ได้เนี่ย เราต้องเข้าใจว่าเขาให้ความสนใจเกี่ยวกับตัวเรา ผมเป็นคนถึง นะตินู่นตินี่เรื่องการเมืองแต่ฟัง Facebook ผมนะเขาไม่เคยด่าใครนะ เพราะผมไม่ให้ความสำคัญ หรือเสียเวลา กับการที่ไปนั่งนึกถึงใครเลย นอกจากนึกถึงความสุขของตัวเอง แล้วกฎความสุขของผมง่ายมาก ทำอะไรด้วยมือตัวเอง เดินด้วยเท้าของตัวเอง ตัดสินใจด้วยตัวของตัวเอง นะ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความรู้สึกของคนอื่นเลยแต่พึ่งพาความรู้สึกของตัวเอง เพราะคนที่ด่าเราว่าเราติเรานะครับหรืออดีตของเราเนี่ย เราช่วยไม่ได้ เราไปหยุดให้เขาพูดไม่ได้ แล้วเราอดีตกลับมาไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้คืออะไร เราคุมตัวเราเองได้ เราคุมอารมณ์ของตัวเราเองได้ เรายิ้มได้ตลอด ถ้ารู้จักผมหรือเจอผมนะส่วนตัวนะ ส่วนมากก็จะสังเกตว่าคุณทอมยิ้มตลอด เพราะผมไม่รู้ว่าจะไม่ยิ้มทำไม นะเพราะถ้าเราคิดที่จะมีความทุกข์แล้วเนี่ย <coughs> ความทุกข์นั้นมันก็จะสะสมสะสมสะสม จนวันหนึ่งเราจะขุดหลุมลงไป นะครับ แต่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกนะตอนนี้เขาก็ดีขึ้น เขาได้ ออกมาจากหลุมแล้วอ่ะเพราะอ้าว ก็คุณออกมาจากหลุมแล้วอ่ะ คุณออกมาจากหลุมแล้วนะ แล้วคุณจะไปนั่งนึกถึงหลุมทำไม คุณก็เดินหน้าสิ ความสุขเนี่ยนะครับกลับไปอย่างที่ผมพูดนะ เราคุม สถานการณ์ ของคนอื่นไม่ได้ เราคุมไม่ได้ เราคุมขี้ปากเขาไม่ได้ เราคุมการที่เขาด่าเราไม่ได้วันนั้นมีผู้ใหญ่คนหนึ่งบอกว่าไอ้ทอม ทำไมทอมไม่ เปลี่ยนชีวิตหน่อยอ่ะคนจะได้ด่าทอมน้อยลง นะทอมทำไมไม่เลิก คอมเมนต์ทาง Facebook ทำไมทอมไม่อย่างงู้นอย่างนี้ เขาบอกว่าพี่ถ้าผมทำอย่างนั้นก็คือว่าพวกที่บ่นผมด่าผมว่าผมเนี่ยเขาก็ชนะสิ แปลว่าอะไรแปลว่าผมแพ้ตัวเอง คนเดียวในโลกนี้ที่เราแข่งขัน ด้วยก็คือตัวเราเอง เราแข่งขันที่จะเป็นคนดี เราแข่งขันที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เราแข่งขันที่จะไม่ทำให้ใครบาดเจ็บ หลายคนถามผมโอ้คุณทอมเพื่อนนักการเมืองเต็มไปหมด ทำไมถึงไม่มีตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ทำไมไม่ไปใหญ่ตรงนู้นตรงนี้ ผมบอกทุกคนบอกเลยว่าเพราะผมไม่มีความจำเป็นเลย ที่ต้องมีอำนาจ ที่ต้องมีเงินมากกว่านี้ และสิ่งที่ผมไม่จำเป็นที่สุดเลยที่ต้องมีคนรักผม เพราะผมรักตัวเอง แล้วผมรักคนที่เขารักผมผมไม่เสียเวลาสักวินาทีเดียวเลย ไปนั่งเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อจะไปเอาใจคนอื่นเพื่อสร้างให้เขาชอบผมขึ้นมา ถ้าเราทำกันเมื่อไหร่นะครับก็คือว่าเราไม่รักตัวเอง แต่เรารักสิ่งที่คนอื่น เข้ามาพูดกับเรา แปลว่าความสุขของเราเนี่ยมันพึ่งพา ความคิดเห็นของคนอื่น มันพึ่งพาอดีต ที่เราเอากลับมาไม่ได้แล้ว ผมใช้คำนี้ตลอดนะเป็นบทเรียนที่ผมอยากฝากสอนให้ทุกคนนะ เขามีคำคำหนึ่งที่บอกว่ากำขี้ดีกว่ากำตด เอ๊ะแปลว่าอะไรคุณทอม เพราะผมเป็นคนที่คิดว่ากำขี้เนี่ยมันดีกว่ากำตดเพราะตดมันกำไม่ได้มันลอยไปในอากาศ แต่เรากำขี้เนี่ยอย่างน้อยเราเอาขี้เนี่ย ไปแปลงเป็นปุ๋ยได้ ไปแปลงเป็นปุ๋ยได้เพื่อจะให้ต้นไม้ของชีวิตเรามันโตขึ้นเพื่อให้ผลไม้ของชีวิตเรา มันได้เด็ดเพื่อเราจะได้กินแล้วเราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้คนอื่น คนเราเนี่ยนะครับเจอขี้เยอะมากในชีวิตเราเจอขี้เยอะมาก ผิดหวังเลิกกับแฟนถูกไล่ออกนายนายด่าบลาบลาบลา ทุกทีที่เรามีความทุกข์ทุกทีที่เรามีความเครียดเนี่ย เราต้องไปพิจารณาดีๆ มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเราเป็นห่วงเป็นใย คนรอบข้างมากเกินไป เราเป็นห่วงเป็นใยเรื่องชื่อเสียงเรามากเกินไป เราเป็นห่วงเรื่องหน้าตาของสังคมมากเกินไป เราเป็นห่วง การเจ็บปวดที่เราได้มารับจากอดีต อย่ามีชีวิตอย่างนั้นครับ ความสุข มันเป็นความรับผิดชอบของเรา คืนนี้นอนหลับเนี่ยลองดูสิครับ สัญญาตัวเองว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นมานะ ใครจะมาพูดอะไรสิ่งแวดล้อมจะกระทบยังไง ผมหรือฉันหรือคุณ ไม่สนใจ สนใจอย่างเดียว รับผิดชอบความสุขของตัวเอง แต่ความสุขก็ต้องอยู่บนฐานนะ ผมเนี่ยมีฐาน ผมไม่เคยเอาเปรียบใครอันนี้ คนที่ด่าผมนะมารู้จักผมสิว่าผมเคยเอาเปรียบใครไหม ส่วนมากคนที่ว่าผมหรือ ต่อว่าคุณทอมเนี่ยก็มีอยู่สองอย่างคือหมั่นไส้อันนี้ผมเข้าใจ ผมหน้าหมั่นไส้จะตายพูดนู่นพูดนี่รู้จักคนนู่นคนนี้อวดนู่นอวดนี่ หมั่นไส้ เข้าใจ มีสิทธิ์ที่จะหมั่นไส้ผมผมก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ เป็นห่วงเป็นใยเขาก็เหมือนกับคุณก็มีสิทธิ์ นะ หรือคนที่ไม่ชอบหรือเกลียดคุณเนี่ยใช่ไหมครับ ส่วนมากก็มาจากการที่เขาอาจจะ เสียผลประโยชน์ ในการที่คุณอาจจะทำอะไรที่ดีกว่าเก่งกว่า ชนะเขา คนแพ้ คือคนที่ขี้บ่น คนแพ้คือคนที่ชอบด่า คนแพ้แล้วไม่รับผิดชอบ ในการแพ้ของตัวเองเนี่ยก็จะหาทางออกตลอดเพราะคนเราส่วนมากคืออะไร รับไม่ได้ ว่าคนอื่นดีกว่าคนอื่นเด็ดกว่า คนอื่น มีมากกว่า พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้สั่งสอน ทุกคนไว้แล้วเรื่องความสุข ก็คืออะไร พอเพียงไม่ได้หมายความว่าคุณควรจะจนนะ ไม่งั้นคุณจะจนแต่คุณต้องรู้จุดพอเพียง จุดพอเพียงของผมนี่คืออะไร ผมมีภรรยา ชื่อภาริศพรเครือโสพลปุ้ย ที่รักผมเต็มหัวใจเขาเลย ผมทำอะไรปุ้ยก็อยู่เคียงข้างผมตลอด ผมมีพี่น้อง นะครับที่ทะเลาะกันมั่งด่ากันมั่งว่ากันมั่ง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราเป็นครอบครัวที่ยังสนิทสนมกันกินข้าวด้วยกัน เข้าใจให้กันต่อกัน นะครับ ส่วนมากเนี่ยความสุขเนี่ยมันมาด้วยเพราะเหตุผลเดียวเลยเพราะเรารู้ว่าอะไรเหมาะสมกับพอ อาทิ จำได้ไหม กระเป๋า นะครับหรือนาฬิกาที่คุณเคยอยากได้เนี่ย โอ้โหตอนที่อยากได้นะ แหม ต้องได้ต้องให้ได้ต้องให้ได้ แต่พอใช้กระเป๋านั้นไปสักหกเดือนมีรุ่นใหม่ออกมา มีนาฬิการุ่นใหม่ออกมาเราลืมไปเลยกับความที่เราเคยอยากได้สิ่งนั้น นะแล้วเราก็จะไปหาความทุกข์เพราะอะไรเพราะเราต้อง กระวนกระวาย หาทุกวิธีทางไปเอาของใหม่เข้ามา นี่ไม่ได้เป็นความทุกข์ที่คนอื่นสร้างให้นะความทุกข์ของตัวคุณเอง ที่เราไม่พอใจกับสิ่งที่เรามี เขาก็ถามนะผู้หญิงคนนี้ว่าเอ๊ะคุณทอมก็ดูเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะบอกเข้าใจผิด ผมเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ นะผม appreciate ทุกคนที่เข้ามาดู Facebook ผมแต่เราก็ต้องแฟร์กัน นะครับเราเป็นเพื่อนกันทางโซเชียลมีเดีย เราไม่ได้เป็นเพื่อนการกินข้าวด้วยกันดูหนังด้วยกันนะพึ่งพาให้กันต่อกันได้ แต่เวลาคนมีความทุกข์นะแล้วขอ ความช่วยเหลือนะผมก็พยายามที่จะให้ แต่ผมก็ไม่หมายความผมให้กับทุกคน อันนี้ก็จะทำให้เขาโมโหหรือเกลียดก็ได้ว่าทำไมคุณทอม มีตังขนาดนี้ อย่างงู้นอย่างนี้ทำไมให้ไม่ได้ มันไม่ใช่นิสัยที่เราต้องให้กับทุกคนเราควรจะให้กับคนที่เราคิดว่าเมื่อให้แล้วเนี่ย นะสิ่งที่เราได้กลับคืออะไรคือความสุข คนเรานะครับ โทษทุกอย่าง เพราะพ่อแม่เพราะพี่น้องเพราะสถานการณ์เพราะการเมืองเพราะอย่างงู้นเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ มองกระจกดีๆครับ มีคนเดียวเลยถ้าคุณอยากมีความสุขนะ ที่ทำให้คนมีที่ทำให้คุณมีความทุกข์ นั่นก็ตัวคุณเองตัวคุณเอง แต่คนเรามันรับไม่ได้ รับไม่ได้ เพราะเรารับความจริงกันไม่ได้ความจริงคืออะไร นะพระพุทธเจ้าน้อยเนี่ย ท่านได้สั่งสอนเอาไว้ นะเราเกิดมาเนี่ย เราดีสุด เราวิเศษสุด และสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเกิดมา ไม่มีใครนะ เวลาเราตายไปก็ไม่มีใคร ไอคนที่เราคิดว่าสำคัญเราต้องให้เขารักเราเราต้องให้เขาโอ้โหโอ้อวยเราเอ็นดูเราอย่างนู้นอย่างนี้ วันที่เราตายไปนะ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็ลืมเรา เขาก็ลืมเรางั้นเราจะมีชีวิตให้คนคนอื่น ที่ปากของคนอื่น เราจะมีชีวิตให้กับตัวเอง คนเราไม่ควรจะเห็นแก่ตัวนะ แต่ฟังผมดีๆนะ คนเราควรจะเห็น แก่ตัว ความหมายคนละความหมายกันนะ เห็นแก่ตัวคือไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ให้ความรู้คนอื่นนะแต่ความหมายของคือคนเราต้องเห็น แก่ตัวเราต้องเห็นแก่ตัวเราเอง เพราะถ้าเรายัง พึ่งพานะ เราต้องได้ความรักจากคนนู้นคนนี้ เราต้องได้ความ อะไรนะ ชื่นชมจากคนนู้นคนนี้เราจะมีความสุขได้ยังไง งั้นผมฝากนะครับ ก่อนนอนคืนนี้คิดดูดีๆว่าความทุกข์ของคุณที่คุณมีเนี่ย มันเป็นเพราะการกระทำของคุณหรือเปล่าถ้าเป็น ก็อย่าไปมองว่าเป็นการผิดพลาด ก็มองว่าเป็นบทเรียนแล้วก็อย่าทำอีก นะ หรือความทุกข์ของคุณเนี่ยมันมาจากสิ่งแวดล้อมมาจากนายเลวมาจาก เพื่อนเลวมาจากแฟนเลวมาจากบลาบลาบลา อันนี้คุณเปลี่ยนได้นะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณ รับผิดชอบกับความสุขคุณได้เอง นะผมเนี่ยเป็นคนที่แนะนำตลอดผมไม่เคยเข้าใจเลย นะสามีภรรยาที่อยู่ใน relationship ที่มีความทุกข์ เดินออกเดินออกได้ยังไงคุณทอมแล้วจะหาเงินอะไรกินนะ คุณเก่งพอครับพระพุทธเจ้าน้อยพูดแล้วคุณวิเศษสุดคุณดีสุด ถ้าคุณดึงตัวเองออกจากสถานการณ์ลบได้นะชีวิตคุณจะบวกหมด ถ้าคุณดึงตัวเองออกจากสถานการณ์ลบได้คุณจะบวกหมด สิ่งแวดล้อมเรานะครับ ทำให้เรามีความทุกข์ที่สุด ดูดีๆ คนที่เราคิดว่าเป็นเพื่อน คนที่เราคิดว่าเรานับถือ คนที่เราทำธุรกิจด้วย คนที่เราเป็นแฟน เป็นสามีภรรยา เมื่อไหร่เขาไม่มี ทำให้เรามีความสุข เราก็ต้องเดินออก นะ ผมเป็นคนที่ล้มเหลว เรื่องการ แต่งงานครั้งแรก และเหตุผลที่ผมหย่าก็คืออะไร เพราะผมถามภรรยา อดีตภรรยาผม ว่ามีความสุขไหมการเป็นสามีภรรยากันเนี่ย เขาก็กัดฟันนะ บอกว่าไม่มีความว่ามีความสุข ผมก็บอกเขารู้ว่าเขากัดฟัน เพราะตอนที่ผมแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ผมเลวมาก ผมเจ้าชู้ ผมไม่ให้เกียรติเขา นะ ผมมีกิ๊กเต็มเมืองเลย สุดท้ายแล้วผมก็ต้องบอกเขาว่า ไปมีความสุขกันเถอะ อยู่กับพี่มีความทุกข์เนี่ย มันไม่ได้ดีสำหรับลูกเราเลย มันไม่ได้สำหรับชีวิตของเขา แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ไปได้สามีใหม่ แสนจะดี แสนจะประเสริฐ ดีซะจนผมชอบสามีใหม่เขาเลย นะ ชอบซะจน นะ ลูกสาวของสามีใหม่เขา ผมยังพาไปเที่ยวด้วยเลย เวลาไปเที่ยวกับลูกสาวผม แต่บทเรียนเนี่ยผมไม่ได้มองว่าการหย่าเป็นการที่ล้มเหลว นะพอผมได้เจอปุ้ย นะ โดยที่จริงแล้วผมตัดสินใจนะว่าผมจะไม่แต่งงานอีกแล้วนะ ผมก็จะเต็มที่เลยคราวนี้ แต่พอเราเจอคนที่ถูกต้อง คนที่เราคิดว่านี่คือคู่ชีวิตแล้วเนี่ย ผมก็ตัดสินใจแต่งลงไป แต่เพื่อให้การแต่งงานกับปุ้ยกับผมเนี่ยมันรอด ผมต้องทำยังไง ผมต้องเลิกนิสัยเลว นะ กลับบ้านดึก เที่ยวดึก นะ ไม่ดูแลเรื่องการใช้เงินเลยนะ ผู้หญิงทั่วเมือง ไม่มีความจำเป็น ไม่มีความจำเป็น แล้ววันนี้ผมกับปุ้ยนะ ถามว่าเรามีความสุขกันทุกวันไหม เหมือนกับทุกคู่ครับ มันไม่เป็นไปไม่ได้หรอก ผมไม่โกหกหรอก มันก็มีความทุกข์บ้าง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เพราะผมได้บทเรียนอันหนึ่ง มีความทุกข์ยังไงก็ได้เนี่ย นะ ก็คือพฤติกรรมของเรา พฤติกรรมของเรา เราก็เปลี่ยนเสีย นะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าชีวิตครอบครัวยังมีความสุขไม่ได้เลยเนี่ย แปลว่าคุณไม่ได้คุมสถานการณ์ชีวิตคุณได้ดีแล้ว เราคุณ นะ นอนคืนนี้ก่อนนอนนะ พูดสามที นะ พรุ่งนี้เช้า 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 ดิฉันหรือผม ตัดสินใจว่าจะมีคนเดียวเลย ที่ทำให้ตัวเองทุกข์หรือสุขได้ นั่นก็เตือนคุณเอง ตัว ตัวคุณเอง ผมสอนให้นะ เวลาผมไปสอนที่ธรรมศาสตร์ หรือจุฬานะครับ by the way นะ พูดจากใจจริงนะ ถ้าใครนะ บริษัทไหนอยากให้ผมไปพูดเรื่อง ความสุขเรื่อง mindset นะ ผมยินดีนะ by the way นะ ผมไม่คิดตังค์เรื่อง เรื่องการสอนนะ ผมไปให้ฟรีเพราะผมอยากให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี้ให้กับทุกคน ฟังผมได้ไม่ฟังผมก็ได้ นะแต่หวังหน่อยว่าคุณจะเอาแนวคิดของผมไปว่าอะไร พูดให้ตัวเองฟังคืนนี้ ผมจะมีความสุขดิฉันจะมีความสุขผมจะมีความสุขดิฉันจะมีความสุข พรุ่งนี้เช้าถ้าพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมานะ เปิดตา ล้างซอฟต์แวร์ นะคอมพิวเตอร์ทุกคอมพิวเตอร์เนี่ย มันต้องอัปเกรด มันต้องอัปเกรด แต่ก่อนที่มันจะอัดซอฟต์แวร์ใหม่เข้าไปเนี่ยมันต้องลบอัพซอฟต์แวร์เก่าออกไปก่อน งั้นคุณต้องทำยังไง คุณต้องตัดสินใจคืนนี้ล้างซอฟต์แวร์ที่ทำให้คุณมีความทุกข์ เดินออกจากสถานการณ์ที่ทำให้คุณมีความทุกข์ แล้วก็ใส่ซอฟต์แวร์ใหม่เข้าไปเลยก็คืออะไรคุณคุมชีวิตคุณ คุณคุมชีวิตคุณ คุณคุมความสุข ของตัวเอง คุณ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  คุมความสุข ของชีวิตตัวเอง ขอฝากให้พี่น้องทุกคนนะครับ ด้วยความรักนับถือ นะแล้วก็หวังว่าเป็น อะไรนะสิ่งคิด นะอย่าให้สิ่งแวดล้อมการเมืองคุณทักษิณจะนอนโรงพยาบาลหรือไม่นอนโรงพยาบาลก้าวไกลจะได้หรือไม่ได้ใครจะเป็นรัฐมนตรี มาถามตัวเองดีๆไอ้ที่เราเครียดเรื่องพวกเนี้ยมันกระทบชีวิตเราไหม ในทางลบไหมหรือก็เป็นเพียงละคร ที่เขาสร้างให้เราดู ก็ดูไป enjoy ไป แต่ให้รู้ว่าพรุ่งนี้คนที่จะนำอาหารมาให้คุณกินได้เนี่ยคือใครคือตัวคุณเอง คนที่จะนำสิ่งดีๆมาให้ชีวิตคุณเองคือใครคือตัวคุณเอง คนที่จะทำให้คุณมีความสุข คือตัวคุณเองคุณได้ครับ